โอ้ย อันนี้เห็นหน้าจอไหมคะ แชร์สไลด์
เห็นค่ะ
เห็นว่าหาอยู่เนาะ
เห็น เห็นว่าหาอยู่
<laughs> โอเค โอเค ในเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ธันวดีเกิดสมการค่ะ ผู้ร่วมธุรกิจภูมิพงษ์ธรรมยอดธรรมนะคะ ผู้เปิดโอกาสนะคะ พี่กุ้งปาริปาริชาติสะอาดฤทธิ์ค่ะ
สุดสุดสุด
และผู้ที่เป็นโค้ชนะคะ พี่กุ้งเยาวรัตน์คุณหมอกิตาตอสุวรรณ
เย
อย่างที่
้
พี่กุ้งได้บอกไปนะคะ ยุคนี้นะคะ วิตามินซีเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะ มีงานวิจัยยืนยันนะคะว่า วิตามินซีนอกจากจะช่วยป้องกันไข้หวัดต่างๆ ภูมิแพ้อะไรแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยในเรื่องการสร้างภูมิต้านทานโควิดด้วยนะคะ โควิด สิบเก้า อย่างมีงานวิจัยที่จีนนะคะ เมื่อตอนระบาดรอบแรกเนาะ คนจีนที่แบบ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็กินวิตามินซีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ ถ้าเราจะกินวิตามินซีในผักผลไม้เดี๋ยวนี้นะคะ ตลาดก็ปิดเยอะนะคะ ร้านค้าก็ปิด มากมายเลย คือเราจะไปหาซื้อผลไม้ตามฤดูกาลเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะคะ ตอนนี้บ้านเราก็เป็นทุเรียน <laughs> เป็นมังคุดใช่ไหมคะ วิตามินซีก็อาจจะไม่ได้เยอะผลไม้อาจจะไม่ได้หลากหลายเนาะ เพราะฉะนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสารเคมีเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้การเลือกอาหารเสริมวิตามินซีเป็นเม็ดนี่นะคะ ก็จะช่วยให้เราสะดวกแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ง่ายด้วยนะคะ วิตามินซีนะคะ มาดูความหมายนิดนึง วิตามินนะคะ รากศัพท์มาจากคำว่าไวต้า ซึ่งแปลว่าชีวิตนะคะ แล้วก็เอมินที่หมายถึงสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นวิตามินก็คือสารที่มีความจำเป็นต่อชีวิตนั่นเองนะคะ อ่า อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะ ประโยชน์ของวิตามินซีอ่ะช่วยเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระก็คือของเสียที่อยู่ในร่างกายเราจากกระบวนการที่ร่างกายย่อยเผาผลาญอะไรต่างๆ ก็จะออกมาเป็นของเสียนะคะ คิด เอ่อ นึกภาพตามง่ายๆเหมือนกับเวลาที่เราเผา ขยะหรือว่าสิ่งของที่เราไม่ต้องการมันก็จะเกิดเขม่าเกิดฝุ่นควันพวกนี้นะคะ ก็เปรียบเทียบคล้ายกับอนุมูลอิสระนั่นเอง คือสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการเป็นโทษนะคะ แล้วก็วิตามินซีจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย ทำให้สดใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ วิตามินซีก็มีงานวิจัยยืนยันนะคะ บอกว่าช่วยป้องกันอาการหวัด เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยค่ะ ช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว แล้วก็กระตุ้นการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มันไปช่วยดักจับเชื้อโรคแบบนี้ค่ะ ให้มันแบบ active กระปรี้กระเปร่า ดักจับเชื้อโรคได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นด้วย การตอบสนองของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็จะช่วยลดอาการภูมิแพ้ค่ะ ที่เกิดจากคือเนื่องจากลดฤทธิ์การทำงานของฮิสตามีนนะคะ ฮิสตามีนก็คือสารก่อภูมิแพ้ในร่างกายนั่นเองนะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของวิตามินซีที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ อ่า อย่างที่บอกเนาะ สา- สาเหตุของการเกิดอนุมูลอิสระมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นภาวะเครียดนะคะ คนยุคนี้เครียดเยอะนะคะ ของขายไม่ดี ธุรกิจไม่ดี ทำงานโน่นนี่เครียดโควิด เครียดติดเชื้อ เกิดภาวะเครียดทุกคนทุกบ้านแน่นอนนะคะ แล้วก็หลีกไม่ได้อีกอย่างก็คือรังสี ยู วี เดินออกจากบ้านไปหรือว่าอยู่ในบ้านก็เจอแสงจากหลอดไฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะสูบบุหรี่หรือมีเพื่อนที่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็มลพิษทางอากาศเนาะ ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ข้างบ้านเผาขยะอะไรต่าง นะคะ มันก็จะมีผลทำให้เซลล์ในร่างกายของเราเสื่อมเร็วนะคะ ทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะ ก็เกิดโรคต่างๆตามมานะคะ ในส่วนของวิตามินซีกับผิวพรรณนะคะ เอ่อ ในคนที่อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คืออายุเพิ่มขึ้นเนาะ ก็จะทำให้ผิวหนังของเราอะค่ะ เอ่อ มีส่วนที่มัน มีคอลลาเจนที่อยู่ในผิวของเราค่ะ มันก็จะลดลงเนาะ การสร้างคอลลาเจนก็จะน้อย ส่งผลให้ผิวของเราเนี่ย ไม่เต่งตึงนะคะ ดูมีริ้วรอยตามมาเนาะ เรียกว่าริ้วรอยแห่งวัยนั่นเอง วิตามินซีก็ช่วยได้นะคะ วิตามินซีอ่ะจำเป็นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนอย่างที่บอกนะคะ โดยเฉพาะ ในชั้นผิวหนัง ชั้นผิวหนัง dermis กับ epidermis นะคะ อันนี้ได้ยินไว้ก็คือมันจะ พบปริมาณวิตามินซีในเนื้อเยื่อนะคะ แต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ วิตามินซีในชั้นผิวหนังเนื้อเยื่อพวกนี้ค่ะ ก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะ ก็ทำให้ ผิวของเราไม่สดชื่นนะคะ ยิ่งถ้าใครที่ไปเจอแสงแดด เจอฝุ่นควัน เขม่าท่อรถยนต์อะไรต่างๆนะคะ เพิ่มขึ้นไปด้วย วิตามินซีก็จะยิ่งลดลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีงานวิจัยนะคะ บอกว่า ถ้าเราเพิ่มปริมาณถ้าเรารับประทานวิตามินซีเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มปริมาณวิตามินซีในผิวด้วยก็ส่งผลให้ผิวมีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะผิวของเราก็จะดูสดใสอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะคะ อ่านี่ไง วิตามินซีนะคะช่วยลดภาวะที่เนื้อเยื่อถูกทำลายจากแสง ยู วี ต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยลดการกระตุ้นจากแสงค่ะเพราะว่าพอผิวเราเจอแสงใช่ไหมคะก็จะเกิดริ้วรอยได้ง่ายคอลลาเจนมันถูกทำลายไปใช่ไหมคะผิวก็จะเป็นจุดด่างดำค่ะสีผิวที่ใบหน้าก็ไม่สม่ำเสมอนะคะก็ดูเกิดปัญหาฝ้ากระต่างๆนั่นเองนะคะการบริโภควิตามินซีก็จะช่วยลดความเสี่ยงของอาการของผิวแห้งพวกนี้ได้นะคะก็ถ้าผิวเราแห้งใช่ไหมคะก็จะเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะก็จะทำให้ดูแบบไม่เปล่งปลั่งแล้วก็ เวลาโดนแสงแดดอะไรก็มันก็จะเป็นแบบหน้าแดงๆไหม้ เม็ดสีอะค่ะเม็ดสีไม่สม่ำเสมอเนาะทีนี้ความต้องการในวิตามินซีของแต่ละวัยก็ไม่เท่ากันนะคะ เราจะสังเกตเนาะในวัย ในวัยและเพศก็ไม่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นใน อายุประมาณสิบเก้าปีขึ้นไปเนาะเพศชายก็ต้องการมากกว่าเพศหญิงเก้าสิบ ส่วนเพศหญิงก็ประมาณเจ็ดสิบห้าเนาะ แตกต่างกันไปแต่ว่าทุกเพศทุกวัยต้องการวิตามินซีทั้งนั้นเลยนะคะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ อันนี้ก็คือช่วยยับยั้ง การทำลายของเซลล์ที่ถูกอนุมูลอิสระทำลายนะคะ อ่า สไลด์มันอาจจะไม่เรียงนิดนึงนะคะคือวิตามินซีของเรานะคะเอ่อ ของ Nutrilite นะคะเป็นคือวิตามินซีนะคะมันจะมีแบบออกฤทธิ์สั้นกับออกฤทธิ์นานเนาะออกฤทธิ์สั้นก็คือพอเรากินเข้าไปนะคะวิตามินซีมันจะละลายเลยนะคะแล้วก็ ปล่อยปลดปล่อยวิตามินซีออกมาทีเดียวตุ้มเลยนะคะ เอ่อข้อเสียก็คือร่างกายของเราอ่ะมันจะมีคุณสมบัติในการดูดซึมพวกวิตามินพวกนี้ได้ทีละน้อยนะคะพอมันปล่อยตุ้มเดียวนะคะเรากินได้ทีละน้อยดูดได้ทีละน้อยนะคะมันก็จะขับทิ้งนะคะในรูปแบบของปัสสาวะเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะคะวิตามินซีออกฤทธิ์สั้นส่วนใหญ่จะมีราคาถูกกว่านะคะ เพราะแต่ว่าถ้าเราเทียบเอ่อ เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ของการดูดซึมของร่างกายแล้วอะดูดซึมได้น้อย เพราะฉะนั้นจ่ายถูกกว่าแต่ร่างกายดูดซึมได้น้อยก็ถือว่าแพงเนาะแต่วิตามินซีของเรานะคะเป็นแบบออกฤทธิ์นานนะคะ extended release นะคะก็คือมันจะค่อยๆปลดปล่อยวิตามินซีออกมานะคะมันจะมีเราจะเห็นตามภาพนะคะในเม็ดเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีโครงร่างตาข่ายเนาะค่อยๆปลดปล่อยวิตามินซีออกมาทีละน้อยทีละน้อยนานแปดชั่วโมง เรากินตอนเช้านะคะออกจากบ้านไปทำงานวิตามินซีค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยจนเราทำงานเสร็จนะคะกลับถึงบ้านแปดชั่วโมงนะคะวิตามินซีทำงานดูแลเราปกป้องทั้งวันเลยนะคะ อ่าแล้วก็เส้นใยนี้นะคะก็เป็นเส้นใยสกัดจากธรรมชาติเนาะปลอดภัยสุดๆเลยนะคะเอามาผสมแล้วก็อัดเป็นเม็ดให้เรานะคะเวลาที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะเมล็ด ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันตอนแรกมันจะค่อยๆเปียกแล้วก็คลายเส้นใยออกมาทีละชั้นทีละชั้นนะคะ ก็จะช่วยปกป้องแล้วก็สารอาหารพวกนี้ค่ะก็จะถูกปลดปล่อยเข้าลำไส้เล็กอย่างช้าๆเนาะร่างกายเราดูดซึมได้ เยอะมากๆนะคะก็จะไม่ ถูกปล่อยออกทางปัสสาวะจะไม่ขับออกเนาะเนี่ยออกฤทธิ์นานแปดชั่วโมงเราจะเห็นว่าสีน้ำเงินนี่คือออกฤทธิ์สั้นนะคะแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงปลดปล่อยวิตามินซีออกมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะร่างกายดูดซึมได้น้อยก็ขับทิ้งหมดเลยเนาะถือว่าแพงนะคะแต่ของเราเป็นเส้นสีแดงเนี่ยนะคะค่อยๆปลดปล่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ ร่างกายดูดซึมได้เรื่อยๆเนาะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอ่า วิตามินซีออกฤทธิ์สั้นนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ร่างกายนำไปใช้แค่ยี่สิบห้าเองนะน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็วิตามินซีสังเคราะห์กับวิตามินซีธรรมชาติแตกต่างกันไหมนะคะ วิตามินซีแบบสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ร่างกายก็จะดูดซึมได้น้อยกว่านะคะแล้วก็อาจจะมีสารตกค้างเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นวิตามินซีธรรมชาติอ่ะ ก็ อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของการสกัดการเก็บหรือมันก็จะทำให้สูญเสียวิตามินซีไปได้โดยง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีชนิดที่สามก็คือแบบผสมผสานนะคะคือแบบสังเคราะห์กับแบบธรรมชาติอันนี้ก็จะ พอดีลงตัวเข้ากับวิถีชีวิตนะคะ อันนี้สไลด์ภูมิแพ้ โอเค นะคะสักครู่ ทีนี้เรามาดูนะคะวิตามินซีเหมาะกับใครบ้างนะคะ ก็คือ คนที่มีอาการอ่อนเพลีย อ่อนเพลียง่ายไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋านะคะไม่สบายบ่อยเป็นหวัดง่ายอาจจะไม่เป็นหวัดก็ได้แต่รู้สึกแบบว่าเออวันนี้ดูเพลียๆเหมือนจะเป็นหวัดเหมือนจะเป็นไข้ รู้สึกแบบไม่สดชื่นนะคะหรือบางคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนาะ คนที่สูบบุหรี่หรือหรืออยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ คนที่มี สูงอายุนะคะก็จะขาดวิตามินซีด้วยนะคะคนที่ปวดหัวบ่อยๆมึนๆหรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดอย่างเช่น ฟกช้ำตามร่างกายง่ายอย่างเงี้ยมาดูเออไม่รู้ไปชนอะไรมาช้ำแล้วอะไรอย่างงี้นะคะก็จะมีปัญหาเส้นเลือดฝอยใช่ไหมคะแล้วก็คนที่เดินทางบ่อยๆเนาะก็จะได้รับสารพิษสารเคมีควันพิษอะไรต่างๆเยอะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย อันนี้ก็อาจจะเป็นหลายคนคนที่ทานยาคุมกำเนิดเนาะคนที่เอ่อผู้คนป่วยที่ต้องกินยาแอสไพรินนะคะ คนที่นั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์อยู่หรืออยู่กับที่นานๆนะคะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวไม่ค่อยได้ออกข้างนอก หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรนะคะคนที่มีภาวะเครียด แล้วก็อาจจะผู้ป่วยผู้ป่วยหลังผ่าตัดใช่ไหมคะ ถ้าฟังมาแล้วก็คือเกือบทุกคนเลยนะคะต้องการวิตามินซีเสริมภูมิต้านทานทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้นะคะเป็น Bio C Plus ของเรานะคะ รับประทานหนึ่งเม็ดต่อวันวันละเอ่อหนึ่ง หนึ่งกระป๋องหนึ่งกระปุกนี่ก็คือหนึ่งขวดนี่หกสิบเม็ดนะคะหรือว่าบางคนในช่วงโควิดนี้นะคะก็อาจจะกินสองเม็ดแต่ว่ากินเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะ ก็จะช่วยดูแล ร่างกายของเรา อันนี้อย่างที่บอกไปนะคะอันนี้ตอนที่มีโปรเนาะทำอันนี้ไว้ ก็ในวิตามินซีห้าร้อยมิลลิกรัมเปรียบเทียบอันนี้นะคะห้าร้อยมิลลิกรัมเนาะในหนึ่งขวดอ่ะ มันก็เท่ากับกินส้มเจ็ดผล หรือว่าอันนี้คือทำเปรียบเทียบนะคะหรือแอปเปิลขนาดกลาง สามร้อยแปดสิบผล หรือกินมะม่วงยี่สิบสองผลนะคะพวกเรากินถึงไหมคะ ไม่น่าจะถึงเนาะสตรอเบอรี่หกถ้วย เอ่อสตรอเบอรี่ก็เปรี้ยวมากนะคะหกถ้วย อ่าหรือว่ากิน ฝรั่งกิมจูมีลูกใหญ่ๆสองลูกสองผลนะคะหรือว่ากินมะเขือเทศ สามสิบเอ็ดผลหรือเลมอนสิบหกผลเลมอนนี่ก็แพงเนาะ ก็กินวิตามินซีของเราง่ายกว่านะคะ ก็ฝากไว้นะคะ Bio C Plus ถึงแม้ว่าโปรโมชั่นจะหมดแล้วนะคะแต่ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะที่ช็อปที่มีเภสัชกรนะคะก็ฝากไว้ทุกคนนะคะวันละเม็ดก็ยังดีนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณค่ะ